นี่เสร็จแล้วครับกระเพาะปลานี่
เสร็จแล้ว
Wow.
เสร็จแล้วตักเส้นก่อนนะครับนี่ ตักเส้น
ใส่หมดเลย
แล้วคนอื่นกินอะไรลูก เรากินพอดีพอดีลูกกินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน ตักหมดแล้วคนข้างหลังก็ทีบง่ายท้องอีกเนี่ย เบา นี่กระเพาะปลาครับนี่ตักก่อนนี่
ร้อนไหมไม่
ไม่ร้อน
เส้นร้อนไหม
เส้นไม่ร้อน
กันนี่ร้อนไหม
ร้อนสิไม่ร้อนได้ไง นี่ กระเพาะปลาครับนี่
ปลาได้แล้วนี่
กระเพาะปลาได้แล้ว นี่ของเราเอง
Wow.
อ้าวของใครเนี่ย
เนื้อของลูกชาย
อ๋อ
นี่ของคุณพ่อมัน
อ้าวคุณแม่อะ
คุณแม่กินแล้ว นี่เน้นๆตักเน้นเลย
ดูดิ
อ๋อ ข้างหลังว้าว
พอ เอ้ย คนหนักไม่มี
เหลือคนหลังไม่มีมีแต่คนหน้า
พวกเรานักกันสองคน
นี่ โรย
โอ้ย
ผักชี
น้ำตาล
น้ำตาลทราย
ไม่มีน้ำหวานเหรอ
น้ำหวานในตู้เย็น
ใส่เลย
อ๋อดื่มไม่ได้ใส่ พริกป่น
หวานหมดเลย
กินไม่ได้เค็มติดดู นี่ เค็มเจียว
ตาเอ้ย
เค็มเจียว
ตา ตา ยอด
นี่เค็มเจียว
นี่ได้แล้วถ้วยหนึ่ง
แล้วถ้วยหนึ่งน้ำส้ม
เอ้าทำไมน้ำส้มมันใส่อะทำไมไม่เป็นสีส้มอะ
อย่างนี้ ติดตลกแล้วติดตลกแล้ว นี่ใส่น้ำตาล
น้ำตาลไปเลยพริกใส่ด้วยนะ
ใส่หน่อยเดียวพอ
พริกใส่หน่อยเดียวพอ
พอใส่ต้นผักชีเปล่า
อ๋อ ไม่ใส่เอ้ยไม่ใส่
โน่นเนี่ยดูคนทำกับข้าวทำกับข้าวปลาดู
อร่อยไหมอร่อยไหมสิ
รีวิวเลย ตาตันบอก
อร่อยจริงๆนะชิมกันนะแล้วจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยจริงๆเห็นไหม
น่าจะ ไม่ ลืมไปว่าคนทำอยู่นี้เนี่ยคนทำเตะเอา
คน
อ่ะ มา
เค็ม
อ๋อ
ได้เหรอ
อืม
ขาดเปรี้ยว
เทหมดเลย ขัดเปรี้ยวอ่ะ
เราอื่นไม่ได้กิน
เอาน้ำส้มข้างกระสือก็ได้พอน้ำส้ม
ซื้อไม่ได้ ชิมก่อน ชิมไปที่ยัง
ได้เลยอ๋อ อ๋อ
เอ้ยร้อน
อ้าว กินไปเลยนะไม่ต้องเป้าอ้าม
ก็อร่อย โอเค
โอเค
จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ